ล่าสุดเนี่ยพี่เห็นมีลงไอจีใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนแพทจะเอาเหมือนกล้วยบดหรืออะไรนะเป็นอะไรฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ข้าวข้าวต้มเนี่ยข้าวข้าวข้าวบดละเอียดอะค่ะ
เออ อืม
เออ
ผสมกับน้ำนมเราเนี่ยแหละ
อ่าข้าวบดละเอียดผสมกับน้ำนม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนกับจะแตะแตะลิ้น
ให้เขากินแบบว่าให้เขารู้จักกลืนนะคะ
แล้วทำไมต้องดรา
อ่า
พอแพทลงคลิปใช่ไหมแล้วก็คนก็เข้ามาดราม่าเหมือนประมาณว่าป้อนได้ยังไงน้องเพิ่งจะห้าเดือนจะเป็นอะไรไหมทำไมคุณแพททำอย่างนี้
ม่า
คือแพทจะบอกว่าพี่โอ๋เขาจะป้าแพทก็ไม่ใช่แม่ที่แบบอยู่ดีๆลุกขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยตุ๋นข้าวให้ลูกกินดิ
จะทำร้ายลูกก็ไม่ใช่หรอก
หมอก็ต้องบอกเรา
ใช่ คือแพทอะพาเขาไปหาหมอมาล่าสุด
เออ
คุณหมอเขาก็ถามแพทว่า ตุ๋นข้าวให้ลูกกินหรือยังแพทบอกว่าอ๋อยังแพทกะจะให้ตอนเขาหกเดือน
เออ ฮะ
หมอบอกว่าไม่ได้ช้าไป
อืม อ๋อคุณหมอบอกว่าช้าไป
อ๋อคุณหมอบอกว่า
คุณหมอพูด
ถ้าหกเดือนช้า
ช้าไ
เลยว่า
ไปให้
ป
หกเดือนอะช้าไป
ตุ๋นข้าวกับน้ำนมเนี่ยให้กินได้เลยตอนห้าเดือน
อืม
ซึ่งคุณหมอบอกว่าการที่ไปเริ่มตอนหกเดือนมันจะช้าไปสำหรับเด็กในการหัดกลืน
อ่า อ่าเข้าใจ
แล้วจะทำให้พอเขาหกเดือนกว่าเขาจะเริ่ม
ใช
ลุก
ก็จะไป
่
มันจะไปเป็นเจ็ดแปดเดือนใช
เป็นเป็นเจ็ดแปดเดือนเนอะโอเค่
เออ
เออ
สำหรับหลายๆคนที่เป็นห่วงเนี่ยเข้าใจ
เอามา
นะครับแต่คุณแพทย์เองก็ยืนยันนะครับว่าได้มีการปรึกษาคุณหมอแล้วแล้วคุณหมอเองก็บอกด้วยเพราะฉะนั้น
ป้า หมอก็ต้องบอกเราเนาะตลอด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอหมด